ความละเอียดแล้ว คอยเฮ็ดคอยไปเราก็ สู่ชีวิตแม่สร้างสู่ชีวิตเลี้ยงครอบครัว
ลงรอบนี้ก็สีขึ้นเข้มจักหน้อยหน่อย
อืม เคยเห็น
ได้อยู่สองคนแม่ลูกเลย
คนใดอยู่เนาะตู้เนาะอยู่ได้ หาเงินเลี้ยงลูก สู่ชีวิต
ไปอยู่ไปอยู่
<coughs> คุณลูกล่ะโอ้โหออกไปลงของป้าไปไปเอาลำลุงลูกเด้อ ไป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 นี่ของตู้นี่ของเถ่าโอ้ ลองมาว่าทำไม
บ่รออย่าติด
<laughs> เดี๋ยวสิเพื่อนก็ไม่แล้วอีกดิ อ่าโดยโดยสีขาวบ่พอ แต่สิมาขอเงินน้ำเจ้า ตืม
เดี๋ยวสิว่าฉัน
ฮะ เอาพอว่าสำหรับนี่สิเอาสิพอมันบ่พอเด้
จะเติม
ฮะ มีเท่าไหร่
เดี๋ยวสิเอาเท่าใด
เอาทำสีพอแน่ ถังหนึ่งสองพันหกเอามา
โอ้ หลายโพด
หลายโพด
บ่ฮอดปานนั้น
ว่าปานนั้นจะเอาเท่าไหร่ว่าสองพันหกว่าโอ้ว่า อืมว่าหยอกซื้อๆยังยาย หารอดินบ่โดยสบายดี ฮ่า
หาเกิบ
ฮักเกิบ
เกิบ
เอ้า
ไม่เห็นจะมาขับไปทางใด
หนึ่งหน่วยว่าเอาไป ไพ่เอาไป
มาแล้ว
<laughs> เกิดอยู่ในเฮือนยังรักษาบ่ได้บาดนี่
อยู่นะฮัน
เออ
เมียในกันไดหัน
แม่กันไดหัน
ก็เลยขึ้นนอนนอนแล้วเฮ็ดได้กิ่งหนึ่งกิ่งหนึ่งมาเห็น
หาเกิบบาดนี่ บ่เห็นซ้ำ
แล้ว
รอบๆบุญมันจะยังเข้าไป
เลาะแล้วนะมาเห็นนะ
เออโดย <laughs> อ่ะเนาะทางแม่ตู้ น้องลำพลไปพี่น้องเอ้ย
รักเข้าไปได้
แม่น้องลำพลแหละว่าแม่ตู้
บอกเข้าไป
เอาหาเกิบแล้วเจ้าละเกิบเรามาบ่ <laughs> เบิ่งดูหันนั่นจะ อย่ามาไปดินเอามาแล้วว่าเห็นกิ่งเดียวเราอ่ะอย่ามาเจ้าลงกิ่งมา อ่ะสบายดีเด้อเนาะ
โด
โอ้ย โอ้เบิ่งดูหาซอยแล้วในมาน้อยข้าวมาจ้ะ
บ่บ่ได้มา
อืมพอมันมันคาตานางเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปเบิ่งน้ำพุยายก่อน เห็นอยู่บ่ เฮ้ย ยังไม่เด้เถ่าๆเลย อืม บ่เห็นแล้วอะ
อะไร อะไรใหญ่ก็
อืม หาสองสามรอบแล้วเรายังไม่เห็นอยู่แล้วปะ กดไปแล้วทางนี้
มาขับเกิดเข้าไปในวัดแล้ว
อ่า เริ่มแดมแล้ว
แล้วมีสองเทือนแล้วได้ไปลองเลย ลงลงสองเทือนแล้วลงมาที่เทือนที่สองนะ
อืม โดย อันไหนทารอบๆในนี่ก่อนแม่
นี่แหละจะเอารอบนี้แหละ ยังเรียนอยู่ข้างนอกไป แปะ
แม่แม่ยังเหลือหม่องแม่ท่าแหละกับหม่องนี้ ถึงลูกแก้วนี่ บ่
แบบรอบสองก็ถ้าเบิ่งให้มันแห้งมันจะขึ้นสีหั้นนะ
โดย
บืนบ่ได้จังสิรู้จัก
นี่แหละ
เนี่ย
บืนบืนแม่จังได้ท่าแอวตัวนี้มันแห้งไว้ก่อน
โอ้ย โอ้ย
บืนนี่ ดูกับสิเขามาเบิ่งอืม
บืนเก็บแอล
โดยท่าแอว ตุ งามอยู่บ่ <laughs> ฮะ เมื่อไรขึ้นบ้านใหม่นะเมื่อไรขึ้นบ้านใหม่
มือเอาไม้ชามคำ
เมื่อออกใหม่สามค่ำ โอ
เมื่อวัน้เสาร์
คือวันเสาร์ วันเสาร์หน้าเนาะเสาร์เสาร์นี่โมเมนต์เสาร์ฮื้อ
เออ
เสาร์ฮื้ออีก
เปลี่ยนแล้วบ่ใช้น้ำฝนมาก็ว่าวันที่หนึ่งว่าซั่น
เออ
ถึงวันที่หนึ่งบ่ เนาะ
จากแต่ว่าน้องน้องน้ำฝนเพิ่น
ไล่เบิ่งอัด
ไม่เตรียมรถ
ไล่เบิ่งอัด
บ่ใจไปด้วยขอบคุณเลยเขาสั่งให้กินอยู่แล้ว
เออ สำนักโอเคเลยเนาะแม่เนาะสองดำเลยเนาะเออ
ไล่ไล่เบิ่งอัดถึงวันที่หนึ่งแล้วนะ
งามแล้วตอนนะ โอเคไปพี่น้องเลย เมื่อขึ้นบ้านเจ้านั่นพอดให้เบิ่งในเด้อ
บ่ได้พรเพิ่นบ่ให้พรนะ
หืม
บ่ได้พร
เอาไปหมวยพอด
โอ้ยไปกันนอน
บ่เคยพอดบ่ เอ
บ่เคย
อ เอาไปนำงานแต่งงานดองได้ไหมตู้บ่เคยพอดบ่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
ไปชอยแล้วก็เมื่อกินน้ำแล้วก็เมื่อ
อ๋อ บ่คุ้มค่าได้ไปบ่ได้พอด
บ่เหลียว
ได้กินแตลาบ ได้กินแตลาบสิ้นบ่บ่ได้พอดแอวบัดยังบ่ได้อะไรออกกำลังกายบาดนี่
มัน
ตัว
เออ
ไปพรเลย
ยังพอดีเลย
เฮานี่ตู้เท้าไปงานถ้าบ่ได้พอดนี่เฮาบ่กลับเพราะมันบ่คุ้ม
เอาบ่มัก
เฮาบ่มักดอก หยอกไอ้ตู้เราเคยพี่น้องเอ้ย
บ่มักมันไล่
สโลงเฮือนใหม่วะ
เมื่อบุญเนี่ยเขาว่าเป็นยังมาลงผ่อนบ้าว่ะ
อืม
หลานไป ขี่
สโลงเฮือนใหม่
เป็นลง
เต้นของเรา
ไปไปเต้นบอก
เป็นบ่เป็นเต้นแล้วอ่ะ
แล้วแล้ว
อ่า
ยามเลยลูกเอ้ย
ยอม <laughs> ยอมเลยดุเอ้ยแล้วอ่ะ อืมอ่านี่ แห่งนะบ่ทางนี้ เคยหลอกอิงมันอิงบ่ได้มันบ่ได้ติดเชื้อได้สีนะนะลูกก็บ่ได้มี
เออมันติด
แม่นโอ้สีบางทีสีบางอย่างนี่ติดไหล เธอถ้าว่าบ่แม่นสีแท้ อ่า ความละเอียดแล้ว คอยเฮ็ดคอยไปเราก็ สู่ชีวิตแม่สร้างสู่ชีวิตเลี้ยงครอบครัว
ลงรอบนี้ก็สีขึ้นเข้มจักหน้อยนะ
อืม เคยเห็น
ก็ได้อยู่สองคนแม่ลูกเลย
ปันไดอยู่เนาะตู้เนาะ ขี้ดื้อแล่นดินไม่ง่ายหรอวะโอ้ ก้มก้ม ติดกระเบื้องเข้าไปอีกไว้พี่น้องเลย ข้างในก็สีขาวกระเบื้องก็สีขาวน้องสาวเขาเลือกเอาเองเลย ให้เพิ่นตั้งใจเองเพิ่น เอาความที่สบายใจของเพิ่น ว่าไงเอาที่เธอสบายใจนะ เอาความชอบของคน เพราะว่าเฮานี่เป็นผู้เป็นสะพานบุญมาสร้างให้ เฮาเฮ็ดแล้วเฮาบ่ได้อยู่นำเพิ่นต้องเอาผู้ที่ว่าเพิ่นเฮาเฮ็ดแล้วเพิ่นอยู่แล้วมีความสุข อืม อ่าเวทออมสินซ้ำเนาะมา ตู้เด้อ เบิ่งก่อน แล้วเบิ่งนำพ่อแม่เด้อแม่เด้อเฮาย่างมาฟังนี่ก่อนแป๊บนึงเด้อโอ้ย อ่ะ อืมนี่นี่คือซองดำแล้วนี่ละเอียดได้ตัวนี้ โอเคได้ตัวนี้ คือแม่ ยังก็แบบสาบมันมันบ่เรียบหรอกตุมันกระตุกกระติเนาะ
มันเป็น บนเรียบมันก็หาเนี่ยสักน้อย
อืม
บอลในมันเรียบมันเลี่ยมก็ ดูดีหน่อยนึง
อืม
งามเลย
โอ้หาเกิดบ่เห็นเมื่อแล้ว <laughs> ย่างคือคนบ่ได้เจ็บตีนเนาะ เออเพิ่นเคยย่างเลย ถ้าเฮานี่บ่ใส่บ่ได้แล้วเฮานะ ย่างบ่เป็น
แต่แม่นี่มักบ่ได้ใส่เกิบเด้
เออ
ใส่เกิบแล้วคือจังมันไปบ่ไหวนั่นในความคิดนะนะ
<laughs>
ไปแบบเผาๆคือถอดเกิบเลย มาใส่
อืม
เออ
เออบัดนี้ดำนี่ ไปทางลูกแก้วหน่อยนึง โอเคเลย
สั่นอีกไปลอกมัน
อืม
มันสี ได้ก็ได้เฉพาะรอบนอกเอาสีที่เหลือนี่เฉพาะด้านนอก อืม
มันจ่อเนาะ อืม เนี่ยกับว่าทากุ้งหนกเพื่อปูกระเบื้องขึ้นมาแล้วก็ทาอันอันเคาะกันเปื้อนอีก
ถ้ารอบช่วงมันก็มืนก็เลยจะเป็นสีใหม่
แม่น
สีมันแห้งมันแห้งก็ขึ้นนะ แต่ว่าคันบอลมันเห็นแบบนี้มันก็พอเบิ่งอยู่
อืมเมื่อนอนกลางคืนบ่เจ็บตัวบ่
แต่ว่า
ปวดอยู่บ่
ปวดอยู่ดิ
โอ้ว่าเจ้าเอาขึ้นเอาลงได้กล้ามเนื้อ เพราะว่าเฮานี่นะเฮาเป็นหนึ่งเข่าแบบเฮายุกหมอใหญ่ๆได้หมอรัดนะ
อ่าฮะ
เฮาวันเจ็บกล้ามเลยในสองมือเลย
ปวดปวดก็คือกล้ามแขนแล้วก็ข้อ
มองแงนได้เนาะ
เอ้ยเฉพาะงานสีเนี่ยจะเป็น
เลย
ปวดแบบนี้
แต่ว่าจังไดก็ต้องสู้เนาะ
<laughs>
แล้วกิ้งขึ้นชุดได้เอาลงมาเนี่ยมันมันบ่ง่ายบ่แม่โดย แบบว่ามันมันจังบ่เป็นกัน แล้วเอายุลงมาแล้วก็กิ้งขึ้นเลย
นี่เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วตอนนี้งามแล้วตอนนี้ เรียบแล้ว เฮ้ยยังลูก
ตื่นแล้วบ่ ตื่นแล้ว เอ้
อืม
ย
บ่ให้บ่ให้บ่ให้ นี่อะไรยังอะไรยังหืม โอ้น้ำตู้น่ะน้ำเท่าลูกบ่กินเป็นหวัด เปล่าของแม่เจ้าไป เอาแต่น้ำก้อนเด้อเอาน้ำก้อนพอ หมด เนี่ยขึ้นทึ่งนกแก้วนั่นหนึ่งก็ละเอียดเลยอันนี้ อ่ะ เห็นว่าแต่ เห็นว่าเรา ยังเงินอยู่ได้ หาเงินเลี้ยงลูก สู่ชีวิต
ไปอยู่ไปอยู่
<coughs> คุณลูกล่ะโอ้โหออกไปลูกของป้าไปไปเอาลำลุงลูกเด้อ ไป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 นี่ของตู้นี่ของเถ่าโอ้ บ่ให้บ่ให้บ่ให้
กินรส มา
ป้าบ่มักคนขี้ให้
มากินน้ำก้อนเด้กินรสน้ำก้อนมากินน้ำก้อน
<laughs> กินน้ำก้อนบ่ได้เด็กน้อยเป็นเป็นโรคปอดกินหลายบ่ดี
สิค่ะท้องบ่ค่อยดี
แม่
มันนั่นก็ทายเอาเพิ่นบ่มาบ่มาแต่เมื่อเบิ่งอ้าวทายกันเอา
กิน แน่เจ็บท้องบ่
ถ้ากินแตงโมกินยังบ่ท้องบ่ค่อยดีกินกะ
โอ้แต่ว่าลำไส้
ปกติอยู่นี่
ลำไส้บ่ดี
ทายอีกเหรอ
เพราะว่าบ่ เพิ่นเจ็บท้องจะดมมันจะเมื่อเมื่อเจาะเพิ่นกินนะ
ไม่ใช่เห็นมันเจ็บท้องทายอีก
อืม อ่ะสั่นเนาะ ก็ ดีแล้ว พี่เพิ่นได้เบิ่งคลิปเฮาแม่เอ่ยเพิ่นว่าไอ้สีขาวนี่ที่มันบ่พอนี่เพิ่นให้เฮาซื้อ มาเพิ่มอีกหนึ่งทางพอดีให้ให้เจ้าท่าบัวท่านั้น ขอบมัน
เก็บข้าง
แม่นเก็บข้างแล้วถ้าขอบมันประตูปงเยี่ยมให้เลยพอพี่เรามักคือน้องน้ำฝน อยากได้แบบนั้นเพราะว่าถ้าเฮาต้องทาสีตัดแต่มันสีงาม ที่เราคุยกันไว้นะแบบเดียวแหละแบบแบบ มีแต่ตัวนี้หันจะทาบดโลดบ่ต้องจงไว้ตัวภายนอกเดี๋ยว เบอร์นี่เฮาซื้อมาแต่ให้แม่เก็บแอวก่อนบัดนี้เดี๋ยวจังมาทาดำข้างในอีกรอบนึง
ห้องน้ำนี่ก็ที่เอาลอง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 ไป หาเพิ่นก็ที่เข้าห้องน้ำไม่ห้องแล้วก็ทาแนวเช็ดบัว
แม่
เช็ดบัว
อื ม
นะ
เนี่ยนี่ก็เรื่องรายเติบอยู่
สีคือฝนสิตกเนาะ หลายอยู่กับพอดีเลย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 
อืมพอดีลำข้างในนี่ แต่พอดีลูกมาบื้ออื่นซื้อมาเพิ่มอีกทางหนึงแหละเฮาสิให้เจ้าเก็บอันใดขอบพอบื้ออื่นนี่เฮาต้องทาอันบงบงเยี่ยมก่อนเนาะเดี๋ยวเฮาจังได้มาทาแอลแม่นบ่เพราะว่าอย่ามันย่อยลงมาใส่เด้
โดย โดย
แม่น เพราะเฮาต้องทาตัวตัวนั้นก่อน ทาตัวนั้นแล้วแล้วอ้อมเพื่อนเนี่ยเฮาจะมาทาแอลบัดตัดแอลบัดนี้ ถ้าเฮาทาแอลแล้วมันขึ้นไปเทิงแล้วมันสิย่อยใส่ของเจ้าคือเก่า
ทาสีสีฟ้าบ่
หืม
ทาสีฟ้าบ่
เที่ยวคุยกันได้ไหมขอบปงเยี่ยมอ่ะในบืนเฮา
เออนั่นแหละนั่นแหละเก็บสีขาว
โดย เอาแบบเดียวก็มันปงเยี่ยมเพื่อนน้องน้ำฝนแหละ แต่ให้แม่ท่าสีขาวรอบก่อนบงอ่อนบงปงเยี่ยม ทั่วหมดเลยแหละบัดนี้เฮาจะมาท่าอันมันจะมากันแอวบัดนี้ กันแอวแล้วก็เฮาเก็บงานเก็บหยังก็พอดีจบเลยบัดนี้ อ๋อแล้วก็
อาอาสีมือแล้วอะเร่งเร่งให้มือแล้ว
โดย หลังจากที่ว่าแม่ทาสีแล้วจบแล้วก็งานตัวนี้ไปได้แม่สิรับงานต่อบ่หรือว่าจังไดได้สิกันคุยกันไหม
เรา โอ้ย
เอางานสีจบก่อน
เออ
<laughs>
สิเล่งให้แบบว่าคล้ายๆเลยคันสิบสี่กับคันสิเหลวมือนะนะพอเก็บแล้วอันนี้ก็ เก็บบัวเก็บแอลเก็บนี่ก็
แมน
เพราะว่าทางใน
แล้วเอาซ้ำที่เฮ็ดไร่ได้แม่เอ้ยเฮาก็บ่ได้ว่าเด้งดอกเพราะว่า
เพราะว่าทางในก็บ่ได้เก็บเด้ทางในมีทาง
โดย มีแต่ท่าอย่างเดียวเนาะขอบเจ้าเก็บไว้ได้ เนี่ยมีแต่
เก็บแต่ทางนอก ทางนอกก็เก็บแต่เพียงนี้มานี่แหละพอเลาะนั้นเลาะนั้นจะปูกระเบื้องได้ต้องทาตัวเบื้องก่อน ยังได้เก็บเด้
โดย ไอ้ตามมันนี่หันบ่พอเก็บก็ยาแม่ขอบนี่มีแต่ท่าเทิงก่อนขอบนี่พอเฮายังสิปลูกกระเบื้องอยู่ เฮาปลูกกระเบื้องแล้วแหละเฮาจังเฮายังสิกันนั่นอีกอยู่เด้กันกันเปื้อนนะ
นั่นแหละ
เอาซ้ำนี่ก่อนแหละเพราะว่า ยังสิปลูกกระเบื้องขึ้น
เก็บแต่ทางนอก
โดยเก็บทางนอกบ่อื่นนี่ทางนอกนี่บ่อื่นกับลูกสิ
อ่า นั่นแหละทางนอกก็คือให้แล้ว
คือว่าง่ายว่ามื้อนี้หันแม่ทาเบิดโลดสีตัวนี้เดี๋ยวสีขาวบ่อื่นใช้แม่ทาปรุงเยี่ยมกับกันนั่นแอลหันเฮาสิซื้อมาเพิ่ม เอาซื้อมาให้ไหมเพราะแม่อันพี่เพิ่นได้บอกแล้ว ให้ซื้อมาเลยเพิ่นนะ
จะได้ลำทางในอีกนะมีก็
แม่นเพราะว่าหลังจากที่ว่าเฮาแต่งแอลแต่งหยังแล้วเดี๋ยวเฮาจังมา ทาดำทางในอีกรอบนึงเป็นจบบาดนี้
มันทารอบเดียวมันก็ก็ยังงามกว่าใดนะ
แม่นกับ
ทารอบสองก็จะขึ้นน้อยนึง
ว่าง่ายว่าสาวกับทาแป้งถูๆไทยๆมันก็บ่งามเนาะ อืม
สีหน้าเขาก็พองามปานใดอันนี้หันหน้าแต่งหน้าก็ พอได้สำเนียงแล้วว่าถ้านางงามนางเนียนก็สิใส่นางสิงามไปอีก
อืม
ได้ทำได้ทำใบหน้านะ
<laughs>
ใบหน้าบ่ค่อยงามก็ลองพื้นก็ได้สำเนียงแล้ว
เออ หนาหนาว่าง่ายหนาก็หนาเป็นชิวแล้วเนาะ
หน้าเป็นซิวเป็นฝ้านะหน้าเป็นซิวเป็นฝ้านี่แต่งก็ พอปิดลงรอยได้สำนั้นแหละ
เออ
ก็คือหน้าแบบบ่มีซิวมีฝ้าหน้าเนียนขาวเด้
โดย
พอเฮาลองพื้นยังอีกทาก็เนียนงามเลยนะ
เปรียบเทียบก็คือแม่แล้วว่าง่ายว่าแบบ
อ่าเปรียบเทียบกันบ่แตกต่างกันเด้อันนี้คือกัน
อืม
คือกันได้
ผานบ่ละเอียดผานบ่ละเอียดมันบ่เนียนแหละให้ทามันก็เลยคือส่ำนี้แล้วว่า
หน้าคนเฮามีสำเนียงเฮาก็
มันก็บ่เรียบเนาะ
แต่งได้สำนี้หั้นนะคือสุดความสามารถได้สำนี้แล้ว
แล้วก็เลยเปรียบเทียบว่าคือหน้าคนเฮา หน้าคนเฮากับหน้าหน้าหน้าเนียนหน้าเรียบเรียบแล้วก็แต่งหน่อยหนึงก็งาม แต่นี่มันบ่เรียบแล้วมันก็เลยแบบ บ่งาม
อ่า
อืมแต่ทั้งนกแก้วเลยแม่มันยังมันโดยโดย
แล้วก็
นี่แหละ
อีกอย่างสักหน่อย
แมน นี่สองลำได้ป่ะท้องแม่อยากโอเคแหละ
อืม ก็แถวนี้ได้แล้วนี่
แม่น อันนี้ว่าได้บอกทั้งแม่แล้วว่าถ้าบ่ได้ตัวนี้บ่ต้องจงไว้
เนี่ย
เดี๋ยวบ่อื่น
เนี่ยก็แถวนั้นนะมั้งบอก
แม่น มือทั้งพี่
ทางในในทางในของตานั่นมันบอก
ถ้าถ้าลำหนึ่ง
ถ้าเบิ่งอีกมือมันขึ้นซีมันก็จะเป็นอีกนั่นเอง
อืม
อ๋อ
นะ อ่ะบาทเลย ลองมาบ่ทำไม
บ่ลองอย่าติดเสื้อ
<laughs> เดี๋ยวสิเพื่อนก็ไม่แล้วอีกนี่
มาตลอด
อ่าโดยโดยอ่ะสู้ๆแม่เอ้ย ไปบาทเลย มาเบิ่งน้ำรอบเนาะ อ่ามือนี่ก็มีแต่อันนี้แต่หน่อยนึงน้องเอ้ยมาหาเอื้อแป๊บนึง ไปสีนั่น สีนี่แหละ สีขาวบ่พอ แต่สีมาขอเงินน้ำเจ้า ตืม
เดี๋ยวสิว่าฉัน
ฮะ เอาพอว่าสำหรับนี่เชียวสิพอมันบ่พอเด้
จะเติม
ฮะ มีเท่าไหร่
เดี๋ยวสิเอาเท่าใด
เอาซ้ำสี่พอแน่ ถังหนึ่งสองพันหกเอามา
โอ้ หลายโพด
หลายโพด
บ่ฮอดปานนั้น
ว่าปานนั้น อ๋อสี่บ้านบ่พอมาขอเงินตืมว่าจะเอาเท่าไหร่ว่าสองพันหกว่าโอ้ว่า อ๋อว่าหยอกซื้อๆฟรีทั้งพี่เบนเพิ่นได้เขียนมาเนาะเพิ่นมาเบิ่งคลิปเอื้อยว่าสีบ่พอแต่เพิ่นก็ได้ให้เอื้อยซื้อสีขาวมาเพิ่มอีกทางหนึง
พอสิได้
เพราะว่าบาสิโจะมันก็โจะบ่ได้ทางในมันก็บ่พอบัดนี้ทั้งพี่เพิ่นอยากให้ทาขอบอันนี่แบบเดียวกับน้องพลนี่เนาะ ทาขอบนี่แหละขอบรอบๆนี่ ทาขอบออกมานี่ออกออกโมโกะนี่แหละเลยคุยกับแม่แล้วแหละเมื่อกี้นี่มีแต่ว่ามันนี่ให้แม่แล้วทาบ่ลดตัวอันตัวที่เดือนี่บ่ต้องให้เก็บไว้บ่ต้องจง เดี๋ยวผู้อื่นซื้อสีมาเพิ่มแหละให้แม่เราเก็บตัวขอบเพิ่มก้อนบัตรนี่ ขอบของเยี่ยมให้เนี่ยลูกเนี่ยเนี่ยเอาป้า
ยิบให้เพิ่นยิบให้เพิ่นเออ
อันนู้น
มันล่มแน่
เจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บเดี๋ยวอ๋อเล่นได้แค่นี้
หาเม็ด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 มานี่ เม็ดเป้าให้นะ
เป็นไห้เอา ก็ได้ว่าให้ทั้งแม่เราเก็บมันบงปงเยี่ยมก่อนบืนนี่
เฮ้ย
เก็บบงปงเยี่ยมแล้วจะลงมาพื้นมาลงมาแอวมันจึงบ่เปื้อนมาทางแม่เลย
อืม แม่นแม่นแม่น
อยู่กับแม่แล้วแล้ว
ก็มันก็จังแล้วเลยไปเนาะ
เรา เก็บนี่แล้วก็กันเสาเลย พอเสาแม่แล้วก็เก็บไว้จงไว้ได้นี่
คันเช้านี้
แต่รับกันอยู่ประมาณคืบหนึ่งนะระหว่างเชิงกลางกันนี่
ซ้ำนี่บ่นั่นบ่
ฮะ
แน่ซ้ำนี่บ่นั่นบ่
โอ้ยมันก็คิด
บ่
อยู่ประมาณคืบหนึ่งว่าทำไมเก็บไป
อ๋อคิดได้บ่เนาะ
เนาะหรือว่าใครอยู่ประมาณคืบปลายนะ
เออ
กันไว้นะรอบๆแต่เขาแต่งบัวแหละ เขาแต่ง บัวใส่เราแต่งเสาก่อนเดี๋ยวมาใส่ปรุงเยียบบัวบึงเดี๋ยวมันคือขี้ไล่นะเดี๋ยวมา
อืม
เดี๋ยวเราแต่งเสาไปจบเลยบุญ ทางเสาแล้วก็ ที่ให้แม่เรามาเฮ็ดปรุงเยี่ยมก่อนปรุงเยี่ยมแล้ว แล้วก็แล้วก็คือแล้วแต่แม่แล้วเนาะ
หยังน่ะ
เป็นไห้อะ อ่ะจังไรก็คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เฮ้ยพี่น้องเลย ก็มีแต่ ทางสบุญเนาะขอบคุณขอบคุณทางพี่เบนอะไรเด้อที่ได้
เออ
ส่ง ไอ้ข่าวดีมาบอกและให้พี่สีเพิ่มก็ขอให้พี่มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่เด้อขอบคุณขอบคุณอะไร ที่พี่มี ใจบุญใจศีลเนาะอยากซอยทั้งน้องเพิ่นโจนแล้วจนทั่วอยากให้มันงามเนาะขอบคุณขอบคุณอะไรโอ้ย
เนาะ
อ่ามีแต่ว่าผู้อื่นติดตามร่วมกันอีกเลยพี่น้องเลยนี่ทางสวนกะ ที่ได้ไปเวียกต่ออีกเนาะ
แม่น
อาจจะได้ไปต่อด้วยจังไรพอดี สีเพี้ยๆแน่เลยพี่น้องเลยร่างกายก็
สองมื้อสามมื้อเนาะ
แม่น ร่างกายไปมันเข้าแบบพื้นนายมันก็หักโหมตัวเองเวลามันเป็นมามันก็ยากเนาะ
แม่น
โอ้
เอ้ย
ป้าอื่นป้าอยู่จีซื้อหนุ่มมาผ่าลูกเด้อ ป้ากลับก่อนก่อนเลย
ไปเมื่อปะ ไปปะ
บาย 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 นี่ไปใช้
แน่อยากไปน้ำแน่น่ะ
บอกไม่ต้องไปชม จะไปถ่อตู้กระยาตู้แล้วเดี๋ยวมาถึงกบคน
เออเราเอาไม่เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเห็นบ่
ไปไปมานี่มาตรงนี้นี่เนาะ
ไป
อ๋อสีฟ้าเลย ที่ บอกในการเอวก็ ช่วงนี้ ตรงนี้ขึ้นมานี่เป็น
ซ้ำเอวนะเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะนี่ค่ะนี่มานี่เป็นสีขาวนี่นี่เป็นสีน้ำตาล
ถ้าเอวเออ แม่น
สีน้ำตาลมันที่ขึ้นไว้หรอกสีน้ำตาล ปฏิบเปลืองทำสีขาวสีขาวมันอย่าเปลือง
ถ้าแหละมันมันคือบ่ขึ้นเออแม่น
มันนั่นขึ้น คือสีตัวนี้เราท่าลำเดียวมันขึ้นเลย แต่ว่านี่เราท่าสองลำแล้วนี่ สองลำนะเนาะ ปะปะโอเคสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อขอขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องป้าลุงหลายๆเนาะที่เข้ามา ขับส้มคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วกับขามโฆษณาให้พี่น้องเลยขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่หักแพง สาวบุญ บ้านนาและน้องแตวเนาะปะไปแล้วสบายดี
เออ เออ